สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราพามาทำแกงหน่อไม้ แกงเขาเรียกแกงอะไรแกงเปรอะเนาะ
แกงแบบอีสานแม่นบ่
แกง ใช่ แนะนำวัตถุดิบหน่อยค่ะ
อันนี้ก็หมักแข้ง ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่อยากกินก็เลยใส่ ตะไคร้ หน่อไม้ อีตู หรือว่าแมงลัก ผักขาหรือว่าชะอม วัตถุดิบเด็ดผักกะแยงหรือว่าผักสะแงง <laughs> เธอเป็นอีหยังมื้อนี้
เอา
นี่บักบวบเด้อบักบวบ
ต่อ
อึหรือว่าฟักทอง เห็ดหูหนูทับศัพท์เห็ดหูหนู
ขาดอะไรหรือเปล่า
ก็อันนี้ปลาหมึกแห้ง ก็อยากกิน อยากกินหยังก็ใส่
ใช่
ตามใจคนเฮ็ด
มาค่ะ
อ๋อลืมอันนี้ข้าวเบื่อข้าวเบื่อตำใส่บักพริกแล้วก็หัวหอม หอมหอม
แล้วก็คลิปนี้นะคะ จะขออนุญาตแนะนำตัวเนาะ ก็คือเพชรนะคะ เพชรเป็นคนสุรินทร์นะคะส่วน
เขมรไหมคะ
เป็นเขมรนะคะเขมรบนนะคะ ไม่ใช่เขมรล่าง <laughs> ไม่เข้าใจไหม <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> เธอล่ะเป็นคนที่ไหน
เป็นคนอุดรค่ะ
ใช่เหรอ
บ้านเกิดอยู่อุดรแต่ตอนนี้อยู่ย้ายชื่อมาอยู่สมุทรปราการ
อ๋อโดนเขาเนรเทศออกมาเหรอคะ
ฮะ
โดนเขาเนรเทศมา
อ๋อนี่ประเทศตัวเอง
อ๋อ โอเค มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยแบบ real time เลยนะคะแล้วก็เทน้ำยานางใส่ลงไป ซื้อมาไว้ซื้อมาจากบาท
10 บาท
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่บะโหลด
10 บาท
สดน้ำ
น้ำยานาง10 บาท
บ่รู้ว่าจังหวัดเขาคิดรวม
โอเค ยาลูกแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่เลยค่ะใส่หน่อไม้ไปเลยใส่ผัก
บ่ใส่ข้าวเบื่อก่อนสิก็คือข้ามขั้นตอน
หรือใส่ข้าวเบื่อก็ได้ก็จะใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อแล้วเตยังไงก็ได้
อ๋อเดี๋ยวก็ใส่คือกันเก่าเดี๋ยวเอาสูตร
อุ้ยเบาๆหน่อย
เอาเคลียร์ให้แน่
นี่เนาะ
ตัวสีใดแต่ละอัน
เอาข้าวเบื่อค่ะ เทลงไปเลย
เทแห้งกับว่ากระเด็นบอกค่อยๆ
ใส่ปลาหมึกลงไป จะได้เปื่อยเร็วๆเนาะ ใส่ลูกโดดไปด้วย เดี๋ยวเราจะใส่รสดี
มาเดี๋ยวทำป่นดักแด้ดีกว่ามาเมนูแปลก
รสดี1ช้อน ใส่ชูรสน้ำ ใส่มักก็ใส่ใครบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ปลาแดก
บ่ใส่ก็บ่แซ่บจะใส่อยู่จ้าใจเย็นๆนะคะลูกพี่ ใส่น้ำปลาร้า ถ้าทำผิดขั้นตอนหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เราทำแบบสไตล์เรานะคะ สไตล์แบบ สไตล์ง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากมาย
ไม่ต้องจำอยากใส่ในก็ใส่ก้อนใส่หน้าใส่หลังไม่ต้องจำ
ใส่ซองสักทีดีกว่า
พอก่อนพอก่อน
จะได้นัวๆเอาอะไรที่สุกยากๆเอามาใส่เลย
อัน แกงหน่อไม้นี่เธอมากินกับอันทอดไข่เนาะ
แม่เข้ากันเข้ากัน ใส่ไปเลย
เกี่ยวให้เนี่ยค่ะ มันกระเทิน
มามาจะทำเอง บวบใส่ทีหลังนะคะว่าบวบเป็นอะไรที่สุกง่ายมากลงน้ำแล้วก็สุกโลด
เลยพฤหัสไปก็สุกแล้ว
หมดหรือยังมองไม่เห็น
แล้ว
โอเค ไป โอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะจะบอกว่าหน่อไม้นี่เยอะนะคะเน้นวัดอะไรนะ
ผัก
เครื่องเคียง
เคียง
หลาย
เธอเคยบอกไทยตกลาวบ่
บอกไทยตกลาวบ่
ว่าบอกเขมรตกลาว
เราเขมรตกลาว
มาอยู่ไทยโดนอันเริ่มซื้อแล้วเขมร
ก็คือช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปทำคลิปข้างนอกนะคะเพราะว่า
ฝนตกถึงวันที่เท่าไหร่นะเธออ่านเมื่อเช้า
พายุเข้า 25
25กับวันจันทร์เลย
สมุทรปราการ24 ถึง 25ตอนแรกอะว่าจะไปเที่ยววัดเนาะแผนล่มเลยเที่ยวทริปล่ม
อุ้ยเว้าหลายขี้คร้านไป
เนี่ยว้าว มาทุกคนตอนนี้ก็ฟักทองสุกแล้ว ใส่บวบลงไปเลยใส่ทุกอย่างเอ้ยใส่บวบก่อนใส่บวบใส่เห็ด หอมมากค่ะทุกคน
หอมอีหลี บวกกับเห็ดบ่
ใช่ใส่ไปโอ้ปานสิกิน10 คน
10 บ้านแล้วลูก
กิน2คนนะเนี่ย
มันจะหมอกระทะ หมอหน่อยก็ย่านไม่อิ่ม
อันนี้ไม่ได้แกงหน่อไม้แล้วนะ <laughs> แกงผัก
แกงเปอะอันนี้ก็บ่สีกออก
อย่าง
ปลาหมึก
บอกกินจังสี่ละ ยันเขาบ่หัวปลาหมึกเนาะ คนเนี่ยจักน้อยให้มันเข้ากันดี
อืม
<laughs> คือบอก
คือ
อุ้ยหอมอันนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรา ให้มันร้อนสักครู่ก็จะใส่ผักได้เลย หอมมากค่ะทุกคนทางนู้นหอมไหมเอ่ย หอมทะลุจอไปเลย
ก็เดี๋ยว บอกสิขนาด
มาใส่รส
ใส่หยังก่อน ผักคะน้าชุ
ชะอมนะคะเดี๋ยวขอคนชะอมก่อน
อะไรต่อ
ชะอมแล้วก็ผัก
ใส่หยัง
ใส่มาโรด ใส่เอียงก็คือกันนั่นแหละ
ใส่หยังก็ลงไปอยู่ในหม้อเดียวกัน
ตีกันแล้วแบบนี้
จะหอมผักนี่นะบ่
<laughs> อันนี้คือชอบกินนะคะส่วนตัวชอบกิน บางคนจะบอกใส่ผักหลายแค่ มักค่ะมัก ไผ่มักมันเด้อค่ะ
แกงผักใส่หน่อไม้ได้มั้ยแกงหน่อไม้ใส่ผัก
ชอบกินนะอุ้ยกระเด็นเดี๋ยว
เบาๆใจเย็น
ขออนุญาตลุกนั่งมันคนบ่ถนัดไงหมดแล้วติ
หมดแล้ว
มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำแกงเปอะเสร็จแล้วนะคะแกงหน่อไม้ของเรานะแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงนะแล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วย มาค่ะทุกคนเรามากินข้าวกันเลยเรามีไข่เจียวด้วยนะคะ
เจียวมาสดๆร้อนๆ
กินกับไข่เจียวแซ่บ ปลาหมึกดูสิ
แซ่บว่ะ
ร้อนๆยกออกจากเตา อร่อยด้วย
ร้อน
หวาน หอมหอมปลาหมึก
หิวข้าว
กี่โมงแล้วคะ
มัน4 โมงแลงเหรอ หอมผักกะแยงครับ
มันมีข้าวเหนียว
ลืมแซ่ จับอ่ะ
คล้ายๆไปเลย สดน้ำร้อนๆ ถ้าไปกินตามทุ่งนาเป็นแซ่บเนาะ
เออ ตรงนี้แบบ หามาแบบสดๆ มียำแกงเลยหอม
แกงใส่ปลาหมึกก็อร่อยนะ
มันนัว เจอลูกโดด
อร่อย
อร่อยแต่ใส่พวงเดียวเนี่ยนะ
แซ่บ
ใช่ไหม ไปตู้ ไปมายุงหมดมือหมดแล้ว
กินมือด้วย กินช้อนด้วย
ช้อนตักผักก็คือเนาะ
กินปลาหมึกบ้างหรือยัง
สองตัวแล้ว ฝนตกบอก
เธอกินน้อยกว่าเขา เขากินได้ตัวเดียวเอง
ของแซ่บเนาะ
เพราะตั้งแต่เด็กอะเขาไม่เคยกินแบบนี้นะ
อ้าว แล้วกินอะไรอ่ะ
เพราะเขากินเป็นเพราะว่า มาทำงานนี่แหละ พี่แตงอะพากิน เขาเลยกินเป็น
เอ้า เออ บ้านเธอกินอะไร ต้มไข่
ครับ บ้านเขาอะจะหามา ไม่แกงก็ผัด แกงแบบใส่กะทิอะ
อ๋อ ที่เธอเคยทำให้กินนะ
อุ้ย หลุด ไม่หาทำ
คอนเทนต์
คอนเทนต์ กล้องบ่เห็นเนาะ คอนเทนต์เนาะ
ตีลังกาบุ๊บเลย
แล้วแกงขี้เหล็กก็ บ้านเธอกินแบบนี้ใส่ย่านางใช่ไหม บ้านเขาไม่เคยกินนะ
บ้านผมเป็นกับข้าวคล้ายๆ กับข้าวไอ้ภาคกลาง
เขาก็เลยแบบมาอยู่กับเธอ เขาก็เลยชอบกินแต่แบบลาว เพราะว่าเขาไม่เคยกิน
บอกให้แกงกะทิกับแกงกะลาว
<laughs> ก็เขาชอบกินอ่ะ ขนาดน้ำพริกยังใส่กะทิอย่างนี้เลย
จะน้ำพริกหรือของหวานกับกะทิอ่ะ
ก็น้ำพริกนะ
อื้อหน่อยกับหวานเดียว แกงหน่อไม้กับถาดบักใหญ่หนึ่ง ว่าเกือบ
หม้อบักใหญ่
เอาเทแต่ถาด ตอนนี้มันเป็นถาดอยู่ในหม้อ เขาค่อยเอิ้นหม้อ เป็นหยังมันที่มาขัดคอขัดขา
บ่ตัด
แต่งตัวเตอร์ก็บ่ต้อง
ตัดหัว
เอาไป
ไป
ไว้จ้า มื้อนี้แกงหน่อไม้ เทิงเฮ็ดให้เบิ่ง เทิงกินให้เบิ่ง แซ่บอีหลี ไปลอง ไปลอง ใส่ปลาหมึกแห้งนำเด้อ บ่เหนียว ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อจ้า แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย